คนต่อไปครับ
ผู้ชายที่เป็นเกย์ชอบผู้หญิงที่เป็นทอมเนี่ยจะเรียกว่าผิดปกติไหมคะ
เป็นสมมติฐานใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นสมมติฐานที่คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลองถามจริงๆคิดว่าเป็นไปได้เยอะหรือน้อย
น้อยค่ะ
น้อยครับขอบคุณครับเชิญนั่งครับเพราะฉะนั้นสมมติฐานอันนั้นเนี่ยเป็นไปได้น้อยแต่ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมก็ต้องให้น้องๆรู้ว่าทอมคืออะไร ทอมคือผู้หญิงซึ่งไม่อยากเป็นผู้หญิงเพราะมีความเห็นว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วจะโดนเพศตรงข้ามคือผู้ชายรังแก อาจจะจากประสบการณ์ที่เจริญเติบโตมาในช่วงวัยเด็กนั่นแหละก็ทำให้เธออยากจะทำตัวเป็นผู้พิทักษ์ผู้หญิงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นทอมก็จะพิทักษ์ผู้หญิงนะครับจากผู้ชายที่เกเรทั้งหลายทอมก็จึงไปอยู่กับดี้ถูกไหมครับเพราะดี้ก็คือผู้หญิงซึ่งต้องการผู้หญิงสักคนมาปกป้องดูแลใครที่เข้าใจดูแลตัวเองถูกไหมครับส่วนพวกเพศที่สามหรือเพศทางเลือกก็คือผู้ชายซึ่งมีความชื่นชอบผู้ชายด้วยกันโดยที่ไม่สนใจเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นคนกลุ่มเพศทางเลือกที่สามเขาจะชอบทอมไหมเขาก็ไม่ชอบครับ นะครับเพราะไม่ได้อยู่ในสเปคของเขาเพราะฉะนั้นสมมติฐานอันนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะเป็นไปได้เหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับถามว่าทำไมถึงจะเป็นได้ทุกอย่างมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วจริงไหมใครจะรู้ว่าแม่เขาเกิดชอบกันแบบเพื่อนอะไรต่างๆแล้วตกลงปรงใจทำอย่างนี้นะเธอคนจะได้ไม่ว่าเราเป็นโสดเพราะว่าเป็นโสดเดี๋ยวนี้มันก็อันตรายคนหาว่าเป็นโน่นเป็นนี่จริงไหมครับแล้วเขาก็อยู่กันไปก็มีแค่นั้นแหละชอบกันก็คือชอบกันแบบเป็นเพื่อนไม่มีทางชอบกันแบบคนรักสามัคคีโอเคไหมครับ
รักคืออะไร